ทุกคนผมไปนะ <gasps> นั่นอะไรอ่ะ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับ 1:30นั่นเองนะครับ <laughs> โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่เนี่ยฮะซึ่งอัปเดตนะครับตั้งแต่ 1:00นะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในปาร์ตี้นั่นเองนะครับเอ้า cutscene มาพอดีโอ้โหเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเดี๋ยวเอ้าเจ้ากวางได้ยินอะไร เงยได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้น่ากลัวมากเลย มีใครกำลังมองเราอยู่เงยตรงนั้นเหรอหรือว่าจะอาจจะเป็นนกอีเหวาจ้องมองเราอยู่ ทางนี้ต่างหากล่ะ อะไรทางไหนฉันหิวข้าวอะไรไม่เกี่ยว เอาเข้ามาเอาแล้วง่ำง่ำอร่อยมาก โอ้ไม่นะเจ้ากวาง โอ้ my god ลาก่อนนะเจ้ากวางใครทำอะไรเนี่ยคุณกำลังหิวข้าวเอ้ยอย่า <laughs> เพิ่งขึ้นมาเอาเด็กกวางนั้นเจ็บมาก ตาย ถึงว่าเราด้วยเนี่ย <laughs> ตายในชีวิตจริงด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย cutscene อะไรเนี่ยทุกคนเอาละจบลงเรียบร้อยนะครับ สำหรับ cutscene อัปเดตนี้มีอะไรบ้างเนี่ยใครทำเขา นั่นนะสิ <laughs> ใครทำเขาล่ะครับเมื่อกี้เห็นมันปีกข้างๆอยู่นะทุกคนหรือว่า อาจจะเป็นเจ้านกอีเหวาตัวสีขาวๆทุกคน นะครับนกอีแรงอัปเกรด <laughs> อาจจะมีสิทธิ์อ๋อขอบคุณมากที่ช่วยกันเอาละคุณจะช่วยกวางไหม ไม่ช่วย <laughs> ไล่มานานละนั่นแหละโดนเองซะบ้าง ไม่ช่วยครับไหนพี่แกพาผมมาไหนเนี่ย <laughs> เจ้าตัวเขียวอ้าวสวัสดีแต่ก็ฉันก็สงสัยนะว่าใครจัดการเจ้ากวางอ่ะนั่นนะสิอาจจะเป็นนกตัวสีขาวก็ได้ครับทุกคนที่จะชอบมาแย่งหน้าที่นะฮะ อาจจะแบบไม่ไหวแล้วนะจัดการกวางแทนนะครับ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ใครจะไปรู้ ช่วยด้วยแต่ว่าตอนนี้ช่วยด้วย โอ้เดี๋ยวรอเช้าอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนผมจะฟื้นคืนชีพ The Deer Pusher โอ้ Deer Pusher ตุ๊กตาหมีกวางนั่นเองนะครับ We have a ton of new stock now โอ้ ก็คือแบบผมออกเกมไปปุ๊บก็คือไปซื้อเจ้ากวางได้เลยเหรอ So everyone should be able to get one นะครับซึ่งทุกคนก็สามารถแบบเอามันได้นะณตอนนี้นะ เมื่อไหร่จะตื่นเนี่ยแป๊บนึง <laughs> ใกล้เช้าแล้วอ๋อนี่ไงเช้าแล้วครับโอเคตื่นแล้วแล้วผมต้องออกเกมเลยไหมเนี่ยพอดีว่ามันมีให้ซื้อตรงหน้าล็อบบี้นะทุกคนผมไปดีกว่าไหม <laughs> เอาละ check the lobby นะครับหรือว่าใน99คืน .com เพื่อจะซื้อเพื่อจะเอาตุ๊กตาตัวนั้นเอาหรอ99คืน .com เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยว search ก่อนอ๋อนี่ไงทุกคนโอ้เจอเลยครับ <laughs> เฮ้ยเขาขายหมีทั้งหมด 1,000 บาทโอ้โหเป็นหมีในชีวิตจริงเลยทุกคนเอ้ยน่ารักทุกคนชอบ เอาโซเอาแล้วเอาขายหมดแล้วอะไรเนี่ยโอ้ หมดไวมาก sending admin act ขอบคุณไหนล่ะ มีอ่ะเย้ได้แล้วครับ <laughs> ทำไมหมีเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราซื้อหมีในชีวิตจริงจะได้หมีแบบนั้นด้วยไหมทุกคนผมไม่รู้ หวังว่าจะได้นะอยากได้หมีตัวนั้นด้วยในเกมนะครับตัวใหญ่ดีเอาไว้เล่นบั๊กเอ้ยไม่ใช่เอาไว้อยู่ข้างๆเรานะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ขวานเรา damage แรงแบบดูทุกคน ตี <laughs> ตีปุ๊บฮิวปั๊บอะโอ้โหแสดงว่าด้านซ้ายเนี่ยทุกคนคาร์ดแวมไพร์เนี่ยเขาขึ้นอยู่กับ damage ที่เราสร้างใช่ไหม เนี่ยตีทีเดียวคือสีแดงเต็มเลยอะ <laughs> คือ damage แบบโหดจัดทุกคนเนี่ยดูนะทุกคนดู บอฮิวเลือด บอฮิวเลือดอย่างโกงโอ้นายกัดเราเลือดลดอ่ะ <laughs> สับทีหนึ่งเลือดเต็ม โอ้โหอย่างโกงthis week เนี่ย you can stay in the game โอ้จริงเหรอสัปดาห์นี้เราสามารถแบบอยู่ในเกมได้แต่ว่าถ้าคุณออกเนี่ย คุณจะไม่สามารถกลับมาได้แล้วอ้าวโอ้โหโธ่ทำไมล่ะระบบนี้เอาออกเฉยเลยครับทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นน่าจะมีคนทำบั๊กแน่เลย New Update เนี่ยมาแล้วอ๋อเหรอโอเคงั้นเราไปหาอัปเดตใหม่เลยแล้วกันลาก่อนโอ้โอ้ โอ้ซื้อได้ยังอ้าว วัดอะไรเนี่ย โอ้โหซื้อไม่ได้ทุกคนอะไรครับเนี่ยอ๋อต้องอยู่ US แล้วก็อายุ 13 ขึ้นนะครับเพื่อที่จะสามารถ buy ในเกมได้โอเคเข้าใจแล้วโอเคงั้นผมต้องไปซื้อในเว็บไซต์ครับทุกคนลองเข้าเว็บไซต์ดูสิมาอีกทีหนึ่งอ๋อเว็บเดิมเลยครับทุกคนเนี่ยโซเอาแล้วโอ้อะไรเนี่ยไม่ซื้อแล้วกันพอกันทีเลิกเลิกไม่ซื้อและลาก่อนไปอ่ะอัปเดตมีอะไรใหม่มาบ้าง shop ตรงนี้มี อาชีพใหม่หรือเปล่าไม่มีครับ ขอบคุณมาก <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่อยากเติมแล้วยังเล่นอาชีพ แวมไพร์ยังไม่สุดเลย โอ้โหโอเคไม่มีนะอาชีพใหม่แล้วอะไรมาบ้างเนี่ยอ๋อมี cutscene ใหม่มาครับแสดงว่าเราต้องไปเล่นปกตินะถึงจะเจอโอเคทุกคนไปเดี๋ยวผมไปเล่นกับใครไม่รู้เล่นด้วยได้ไหม ไม่ทันอ้าว ไม่ทันเฉยคาร์ดแวมไพร์อ้าวนี่ไง เจ้ากวางเจ็บมาก โอ้เฮ้ยใครทำกวางขนาดนี้ โอ้ นี่ครับ อันนี้คือหยิบได้ไหมเนี่ย ทำไมหยิบไม่ได้เอ่ยน่าจะเกม ping ครับทุกคนเซิร์ฟเวอร์ ping เนี่ยหยิบได้ครับ ซึ่งนี่มีรอยเท้าเขาไปไหนไม่รู้ โอเคโอเคได้เอาละเพื่อนเหลือ2คน ดึกแล้วมาเรามาเล่นกันก่อนเดี๋ยวผมจะไปหานะครับว่ามันใครมันทำอย่างนี้ ใครมันทำกวางขาหักเลย น่าดูมากๆทุกคนน่าสงสาร โอเคเวล3แล้วเดี๋ยวผมตามเขาไปแป๊บนึงนะทุกคนนะนี่ทางนี้เลย วิ่งตามไปครับใครทำร้ายกวางอย่างนี้โหดร้ายแบบนี้มันไม่ได้การละ โอเคผมกลับแล้วครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าอะไร อ่ะนี่ครับคาร์ดแวมไพร์เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะทุกคนนะ คือเก่งขึ้นมากนะครับอัปเดตมาใหม่นี่เป็นไง โหดขึ้นนะครับมี item เดี๋ยวเราลองปลดล็อกเวล6ดูไหมเราจะได้เดินตรงไปนะครับว่ามันใครมาทำอย่างนี้ อือฮึอือฮึอะไรล่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบเจ็บอยู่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 โอ้โหอย่างเทพอ่ะ <laughs> เฮ้ยเทพมากทุกคน ชอบมากครับ อาชีพแวมไพร์ปรับใหม่เนี่ยเฮ้ยมันโกงขึ้นเยอะเลยนะไม่น่าจะกวาง <laughs> ลาก่อน โอ้โหเศร้าเลยถึงแม้ว่าเขาจะไล่เราทุกครั้งแต่ว่าก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้ น่าสงสารคุยกับน้องด้วย เดี๋ยวน้องเหงานะครับโอ้ ไบโอมไฟนรกโลกันครับรอบนี้โอเคอัปเกรดปั๊ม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 โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเวล6กันนะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นแล้วกันผมตอนนี้ก็ขออนุญาตถ้าเอาขากระตุยก่อนจะได้เอาแซกอันใหญ่นะครับไปทำให้แคมป์ไฟเราเนี่ยมันไปเวล6ได้ง่ายขึ้นไอ้กำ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 ก่อนได้ละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับเวล6นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามล่ากันนะครับว่าใครเนี่ยจัดการเจ้ากวางแบบนี้อันตรายโหดร้ายมากๆนะครับเอามาเอาแซกนี่กูแซกมาแล้ว <laughs> โอเคเราจะไปหาแคมป์ไฟจนถึงเวลสุดท้ายเวล6แล้วก็ตามรอยเท้าไปนะครับว่าใครจัดการเจ้ากวางและเราจะไปแก้แค้นถึงแม้ว่าเจ้ากวางจริงๆแล้วก็ชอบแกล้งเราเหมือนกันแต่ว่าเราก็เอ็นดูเขา เขาเจ็บปวดมากเหลือเกินเกินไปอันนี้ไม่ได้แล้วเราต้องลงโทษให้แทนกวาง คุณจะทำร้ายกวางจนเขาหักไม่ได้เลยนะโอ้โหกวางน่าสงสารเกินไปโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับอีก20นาทีขออนุญาตไปแคมป์ไฟขั้นสุดก่อนอ๋อทุกคนนะครับก่อนจะไปกันต่อนะครับค้าที่ผมเล่นอยู่นะครับร้าน iucc shop นะครับมีไก่ค้าตัวนี้นะครับราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 2,000 กว่า Robux ใช่ไหมลิงก์ในคลิปได้เลยนะครับจาก1,000 กว่าบาทเนี่ยจะเหลือแค่70 กว่าบาทเท่านั้น <laughs> ลิงก์ในคลิปได้เลยนะครับร้าน iucc shop นั่นเองแล้วก็มีคาร์ดของคนอื่นด้วยนะ <laughs> เก่งมากทุกคนร้านเรานะครับราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปแล้วกันอาจจะโฆษณาต้นคลิปแล้วก็ขอโฆษณาอีกรอบนึงสำหรับคาร์ดแวมไพร์นั่นเอง <laughs> เก่งมากนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะร้านผมเองโอเคไปละแค่นี้ไปต่ออ๋อแล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันมีบริการฟาร์ม gem ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ gem เนี่ยฟาร์มยากนะฮะอาจจะนานนิดนึงผมแนะนำให้ซื้อจำพวกไก่ ID ดีกว่านะครับนี่ ID อย่างไก่แวมไพร์เนี่ยมีแน่นอนนะครับราคาไม่รู้นะมาตามจังหวะบางทีผมเห็นนะเหลือ30 บาทก็มี <laughs> มาช่วงแล้วแต่ช่วงเวลาที่ gem เนี่ยมันฟาร์มได้ง่ายนะครับแต่ช่วงนี้ gem ฟาร์มยากขึ้นน่าจะขึ้นราคาเล็กน้อยนะสำหรับคาร์ดนี้ในร้านของผมเองนะครับ iucc shop ครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยราคาถูกเอาอีกแล้ว <laughs> โทษทีโอเคไปต่อฝากหน่อยแล้วกันนะครับร้านผมนะครับเดี๋ยวกล่องอันนั้นไอ้ฮะ <laughs> กล่องแดงนี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหดวงดีดี ปั๊มโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย โอเคขอบคุณมาก ไปต่อไปต่อได้เลื่อยมาแล้วเราหาไม้ไม่ยากแล้วโอ้โหได้ปืนมาด้วย <laughs> มีแดนเทพๆโอเคลองใช้ปืนดูสิอ๋อด้านซ้ายเขาไม่เพิ่มนะทุกคนนะ โอเคต้องใช้อาวุธระยะประชิดครับ ความสามารถอาชีพเราก็จะได้ใช้งาน เดี๋ยวนะไอ้นี่คืน2แล้วถ้าสมมุติมันไม่มีกวางบาดเจ็บแล้วใครมาไล่เราล่ะใคร <laughs> ใครล่ะ เอาแล้วไงทุกคนเริ่มกลัวละเราไม่เคยเจอด้วยสิ เสียงนกเสียงนก ว่าแล้วนกอีหวอทำร้ายกวางแน่นอนชัดเจนโอเคโอเคกลับบ้านก่อนกลัว <laughs> อาจจะไม่ใช่อาจสิต้องเจอว่าตัวที่โหดกว่ากวางนะครับ เพราะว่ากวางยังแพ้เขา เฮ้ยกลัว <laughs> ใครจะมาแทนกวาง เอาคืนสองนี้ยังไม่มีเนาะยังไม่เจอ ผมว่าอันตรายแล้วครับตอนนี้ มีคนเก่งกว่ากวางแล้วก็จะไล่เราด้วยเอาแย่ละอย่างงี้เอามาไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรปลอบใจตัวเองไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รอดนะโอเคเดี๋ยวผมจะไป หาไฟต่อในคืนนี้แหละโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรผมว่าไม่ใช่ละอุ้ยอันนี้ Carnival in Town นะครับ เปิดให้เราไปเล่นเรียบร้อยนะไอเขาวงกตอะไม่ไปแล้วกันว้าววันนี้ปั๊มหมีอย่าไล่เราสิออกไปนี่เยอะเลยเยอะเลยตรงนี้ เยอะเลยโอ้โหเยอะนะครับเนี่ยจะได้ตามล่าหาดูแล้วว่าใครจัดการเจ้ากวางแบบนี้เนี่ย <laughs> โหดร้ายมากๆนะทุกคนนะ เขาหักเลยโอ้นอนเป๋อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวแวะไปหาอีกทีนึงก่อนที่เราจะไปล่าให้เขานอนเป๋เลยครับ หมดเลย เก็บทรงไม่อยู่เลยอย่างนี้เอ้าคืน3แล้วเฮ้ยรอบนี้เจ้าตัวที่เก่งกว่ากวางจะออกมาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอดูทุกคนไม่กลับบ้านหรอก แต่ว่าถ้าผมตายก็ขอโทษนะผมก็กลัวเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนนะครับน่าจะโหดมากอะทุกคนเพราะว่ากวางยังไม่รอดแล้วผมจะรอดได้ไงเนี่ย เอาเฮ้ยกระตุกเมื่อกี้คืออะไร โหลดผีใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมันโหดจนคอมผมกระตุกเลยเนี่ยให้ตายเถอะแย่ละ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆซ่อนเงื่อนอยู่แน่นอนเพื่อนเราทำไมเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนช่วยทำมาหากินด้วยอ๋อนี่ไงโอเคอีก3ชิ้นเปลี่ยนมาเลยทุกคนอ้าวกวางหายไปแล้ว <laughs> กวางหายไปแล้ว แล้วก็ไม่มีปีศาจตัวอื่นไปด้วย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงนกเสียงนก ทุกคนเสียงนกเมื่อกี้ เอ้ยแปลกๆ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ กวางคงไม่หายไปแบบจนไม่มีอะไรหรอกเกมนี้ ใช่ไหมกำลังเตรียมการอยู่เจ้านกเจ้านกเมื่อกี้เสียงนกชัดเจน โอ้ยตกใจโอ้โหสะดุ้งเฮือกเลย โอ้ มีถังใหญ่ไหมถังน้ำมัน เช้าวันต่อไปจะได้แบบ ไปตามล่าเลยปั๊มผมเป็นปืนผมมีแล้วเนี่ยสิมีพริกด้วยทุกคนกินง่ำๆหน่อยง่ำเฮ้ยไม่มีจริงๆนะ คือเจ้ากวางหายไปปุ๊บ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวันที่5นี้ คืนในวันพรุ่งนี้เนี่ยอันตรายแล้วนะผมว่าต้องมาครับผมว่ามาแน่นอน ตอนนี้ก็กลับบ้านไปครับไปเพิ่มไฟ เพื่อนช่วยทำมาหากินอ๋อ โอ้เพื่อนก็ช่วยได้เยอะนะขอบใจมากเพื่อนเรียบร้อยครับ ตันแล้วครับตอนนี้โอเคเพื่อนหลับแน่เลย <laughs> เมื่อกี้ยืนนิ่งพอนี้เต็มปุ๊บตื่นขึ้นมาน่าจะหลับเฮ้ยนี่อะไรอะทุกคนเฮ้ยนี่อะไรอะ เนี่ย What is that เพื่อนมันคืออะไรครับเนี่ยโอ้เราตามไม่ทันอ่ะหรือว่าเพื่อนเอาจากไหนนี่คืออะไรเพื่อนเฮ้ย1คูณ1คูณ1แฮกเกอร์ <laughs> ขอ ถามหน่อยสิอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร <laughs> สามอันเลยแล้วกวางหวัดดีกวาง ยังบาดเจ็บเหมือนเดิมกวางพูดได้คำเดียวว่า ลาก่อนกวาง <laughs> ไม่นะกวางไม่ต้องห่วงผมจะตามล่าครับ ขอเป็น2 คืนได้ไหมขอตอนนี้เช้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับไอที่บอกเวลาก่อน <laughs> กลัวกลับบ้านไม่ทันอันนี้ก็กลัวเหมือนกันนะเราเอาไม้ครับเดี๋ยวหาไม้ก่อน5 อันอุ้ยเรามีอันใหญ่ด้วยตรงที่กวางนอนเจ็บครับเอาจริงเหรออันนี้คือตรงที่กวางนอนเจ็บทุกคนเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย <laughs> กวางนี่แกทิ้งอ่ะ อ๋อเดี๋ยว กวางไม่ได้ทิ้งเอาไว้ครับ Purple Full Tough เพื่อนอย่าโยนทิ้งสิเดี๋ยวนะ Full Tough มันเป็นแปลว่าขนน่ะก้อนขนเฮ้ย <laughs> เฮ้ย The deer might want this later โอ้ deer ต้องการอาจจะต้องการก็ได้ในอนาคตโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ขึ้นเตือนด้วยเหรอทำไมอ่ะกวางไอเอากิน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 เข้าไป <laughs> มันคืออะไรทุกคนมันแปลไทยว่าก้อนขนสีม่วง <laughs> มันคืออะไรเนี่ยให้กวางกินไปอันนึงเหรอเอา หายไปอันนึงครับทุกคน เอาสวยละ <laughs> เพิ่งบอกว่าจำเป็นเลยผมทำหายไปอันนึง อ่ะเพื่อนเราขอโทษ มันหายไปแล้วอันนึงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเตือนเราอีกแล้วเอาสวยแล้วไงหายอันนึงอ่ะหายอันนึงครับ <laughs> เพื่อน เฮ้ยผมโยนไปตรงเนี้ยเมื่อกี้ หายไปแล้วอันนึงอ่ะช่างมันปรับช่าง <laughs> ช่างมันเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกผจญภัยครับทุกคนว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับจะตามรอยเท้าไปนะฮะงั้นเดี๋ยวเราครับ ที่บอกเวลาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะทุกคนนะโอเค เอามาครับครับที่บอกเวลาบ๊ะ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 อือฮึ แล้วก็โอ้โหอันนี้ไม่กลัวเลยทุกคนดูดูดูเทพมากปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้ยโอ้โหปาดไม่โดน <laughs> ปาดไม่โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ดูมันปาดไกลมากนะทุกคนดูจริงๆแล้วแต่ว่าผมเล่นไม่เก่งเองโทษทีเราหิวข้าวช่างมาตอนนี้เราขอนี่ครับ เครื่องบอกเวลาหน่อย <laughs> จะได้ออกผจญภัยถูก โอเคหิวข้าวจังเลยอ่ะ เรากินพริก งำ อุ๊บ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว โอ้ตกใจ <laughs> โอ้เป็นแค่เจ้ากวางปกติ ไม่น่าใช่คนนี้นะครับที่ทำร้ายกวางจนตายได้นะครับ เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นกวางบาดเจ็บหนักได้ขนาดนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นพันธมิตรกันมานานแล้วนะครับ โอเคเหลือ30วิ ทุกคนผมไปนะ <gasps> นั่นอะไรอ่ะ หวัดดี <gasps> รอยเท้า ดวงตา เข้าไปไม่ได้ <laughs> เข้าไปไม่ได้ เฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่นี้ทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วย มันคืออะไรอะทุกคนทำไม เสียงอะไรอีก <laughs> โอ้ ผมเจอความลับที่ไม่ควรจะยุ่งเลย ผมไม่ควรจะยุ่งใช่ไหม เข้าไปไม่ได้ครับ มันจะออกมาเมื่อไหร่อะทุกคน <laughs> คือเหมือนเอากวางมาจัดการกวางใช่ไหมแล้วก็กินข้าวกินเจ้ากวางเข้าไปนิดนึง อิ่มแล้วแล้วก็จำศีลครับเพื่อนมานี่เร็ว1คูณ1อย่าเพิ่งยิงตรงนั้น <laughs> มาดูตรงนี้ก่อน1คูณ1อะไร1คูณ1มาเดี๋ยวพี่จัดการให้มาโอ้เก่งจังเลย1คูณ1โอเคช่วยเด็กก่อนใช่ไหมพี่ไม่สนใจเด็กหรอกนะ เอาเลยพี่สนใจเจ้าตัวที่มาทำ กับกวางขนาดนี้ ทำไมถึงทำกับกวางได้โหดร้ายขนาดนี้ <laughs> อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจทุกคน โอเคโอเค แบบนี้ง่ายขึ้นเยอะง่ายขึ้นเยอะกะระยะดีขึ้นเยอะโอเคขอฮิวก่อนนะทุกคนนะเลือดจะหมดวิธีฮิวก็ง่ายๆนะครับเราตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า passive ด้านซ้ายจะทำงานนะครับ โอเคจะได้แบบฮิวเลือดฟรีเบาะเบาะเบาะโอเค ถ้ายิ่ง damage แรงนะครับอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูกันนะครับแอดมินแอคเนี่ยก็คือ <laughs> ตีทีเดียวเลือดไอ้ด้านซ้ายเนี่ยฮิวเลือดให้เลยนะครับอย่างโกง แสดงว่าเดี๋ยวเราจะหาเจ้าดาบที่แรงกว่าเคียวแต่ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะอนาคตละกันคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้เราไม่มีข้อมูล <laughs> พอคลิปนี้ <laughs> เราต้องมาหาข้อมูลเสียงกรี๊ดตลอดเวลาเลยอะดูมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อาจจะออกมาในอัปเดตหน้าก็ได้นะครับใครจะไปรู้หวังว่าเขาจะไม่ฆ่าผมตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวคืนต่อไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาไม่เราไม่กลับมาสิเราจะอยู่ตรงนี้นี่แหละจะดูสิว่าจะออกมาหรือเปล่าผมจะอยู่ข้างบนนะครับทุกคนในคืนนี้ทั้งคืนเลยเนี่ยถ้าไม่มีอะไรออกมาก็น่าจะอัปเดตหน้าหรือไม่ก็ต้องทำพิธีอะไรสักอย่างที่ใช้ขนปุกปุยก็โอ้ตกใจก้อนขนตรงนี้นะครับ <laughs> ก้อนขนที่บอกว่าอาจจะช่วยกวางได้ในอนาคตซึ่งไม่รู้จะช่วยอะไรนะครับมาแล้วมาแล้วกลางคืนมาแล้วทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรอเก็บก้อนขนมาแล้วเดี๋ยวเอาให้กวางกินก็ได้เดี๋ยวไปป้อนกวางนะถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรในถ้ำนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน นะครับยังไม่มีข้อมูลนะทุกคนนะ แต่ว่าอยู่สักคืนก่อนก่อนจะจบคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวให้กวางกินก้อนขนถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับทุกคนตอนนี้ 2:10 นนะครับ ตี 3เนี่ยมีอัปเดต Steal Brainrot นะครับต้องเล่น เจ้าเกมนี้ให้จบก่อน เสียงอะไร ใครอะไรอะไร อ๋อเป็นตัวเดิมอะ โยโย โอ้เป็นตัวนี้ทุกคนไม่เห็นมีเลยครับ อัปเดตหน้าแน่เลยทุกคน <laughs> ผมขอญาตยืนบนนี้ก่อนเผื่อบางทีเขาออกมาตอนสักครึ่งคืนผมจะไปหาข้อมูลครับทุกคนว่าอัปเดตหน้าเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ เจ้ากวางตัวนี้ไม่บอกทุกคนเนี่ยไม่บอกด้วยว่าอัปเดตหน้าผมว่าน่าจะมาอัปเดตหน้าครับ เจ้าตัวก้อนขนสีม่วง <laughs> เป็นหมีเอ้ยตกใจหมดโอ้ย โอ้ยิ่งขวัญได้ขวัญมาเอ้ยอาจจะเป็นหมีม่วงก็ได้ใครจะ <laughs> ชื่อเหมือนมันม่วงเลยหมีม่วงหมีม่วงไม่ใช่มันม่วงโทษโทษโทษโอ้โหอย่าเพิ่งโกรธนะอย่าเพิ่งโกรธโอ้โหไปล้อเขาก่อนจะมาซะด้วยไงเป็นไงทุกคน เฮ้ย โอ้ตกใจหมดอีกแล้วโอเคหมดไปละคืนหนึ่งไม่มีวี่แววที่จะมาโอเค <laughs> กูสาดักตีหัวไปข้างบน <laughs> เขารู้ทันเหรอเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาเจ้าก้อนขนที่ได้จากถ้ำนะครับมาให้เขากินดูเฮ้ย งำงำงำเดียอาจจะต้องการในอนาคตหรือว่าต้องเอาไว้ไว้ตรงรอยเท้าครับทุกคนโอ้ต้องแก้ ปริศนาครับตอนนี้เราไม่รู้ปริศนาครับรู้แค่อย่างเดียวคือมีถ้ำใหม่แล้วก็มีเจ้าก้อนปุกปุยสีม่วงอาจจะไม่ได้มาอัปเดตหน้าอัปเดตนี้นี่แหละแต่ว่า เราแก้ปริศนาไม่ออกจริงๆนะครับ เก็บไม่ได้ด้วยนะพวกนี้เขาบอกว่ากวางต้องการโอเคอ่ะเอาเข้าไปอ่ะกวางเอาไปกินนะ <laughs> ไม่รู้ทำไงเนี่ยทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ครับอย่าลืมร้านผมด้วยนะครับ iuccc shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแต่ก็ ขอโทษนะเจ้ากวางที่ผมช่วยเขาไม่ได้เลยคลิปนี้ผมขอโทษจริงๆนะกวาง <laughs> See you ครับคลิปหน้าถ้ามาแก้แค้นให้เจ้ากวางไม่ต้องห่วงไปหาข้อมูลก่อนบ๊ายบายครับ See you ครับ กวาง